สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการฝากเงินเข้าเว็บ lottoduck ผ่านระบบโทรศัพท์มือถือกันนะครับ อันดับแรกเราทำการล็อกอิน Username ของเราก่อนนะครับ จากนั้นให้กดที่ปุ่มคำว่าฝากเงิน พอกดเข้ามาแล้ว ให้เราเลือกธนาคารที่เราใช้ จากนั้นให้ใส่ชื่อ นามสกุล หน้าสมุดบัญชีนะครับ ต่อไปก็ใส่เลขบัญชีของเรา และใส่เลขบัญชียืนยันอีกครั้งครับ แล้วกดที่ปุ่มเพิ่มบัญชีธนาคาร กดที่ปุ่มเพื่อยืนยันนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้ว ให้เรากดที่ปุ่มฝากเงินนะครับ แล้วทำการเลือกธนาคาร พอเข้ามาแล้วขั้นตอนแรกให้เราทำการโอนเงินเข้าเลขบัญชีที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ พอโอนเงินเสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาที่ด้านล่าง ทำการเลือกบัญชีธนาคารของเรา เลือกช่องทางที่เราโอนเงินเข้านะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่เราโอนเข้าไป วันที่ที่โอนและเวลาที่โอนสามารถดูในสลิปได้นะครับ พอกรอกเสร็จแล้วให้เราทำการกดปุ่มยืนยันการแจ้งโอนเงินที่ด้านล่างสุด เพียงเท่านี้เงินก็จะเข้ามาในบัญชีของเราเรียบร้อยครับ